ข้อเจ็ดนะคะ y เท่ากับ sin ลบเซตาลบหนึ่งนะคะ จากข้อนี้เนี่ยจะเห็นว่า จะไม่เหมือนกับข้อย่อยที่ผ่านๆมา เพราะว่าจะมีลบหนึ่งติดมาข้างหลังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ฟังก์ชันนี้จะอยู่ในรูปของ y เท่ากับ a sin bx บวก d นะคะ y เท่ากับ a sin bx บวก d จะได้ amplitude เท่ากับ f a เหมือนเดิมนะคะ t คาบเท่ากับสองพายส่วน b เหมือนเดิม โดเมนเท่ากับ r เหมือนเดิมนะคะ เพราะอยู่ที่จุดนี้เหมือนเดิม และสี่ range นะคะ คือสิ่งที่แตกต่างไปจะมีค่าเท่ากับ d ลบ f a ถึง d บวก f a นะคะ จะมีข้อสี่นะคะ คือ range ที่จะแตกต่างไปเป็น d ลบ f a ถึง d บวก f a นะคะ x ในที่นี้นะคะก็คือเซตานั่นเอง อ่า เมื่อทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ลองมาดูโจทย์ข้อเจ็ด y เท่ากับ sin ลบเซตาลบหนึ่ง จะได้ว่า amplitude ซึ่งคือ f a f a ในที่นี้คือ a คือตัวข้างหน้า sin ก็เป็นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น amplitude ในที่นี้จึงเท่ากับหนึ่ง ต่อไปคาบ คาบมีค่าเท่ากับสองพายส่วน b ซึ่ง b ในที่นี้เนี่ยก็คือ ตัวเลขหน้า มุมนะคะ หน้าเซตาเพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับสองพายส่วนลบหนึ่งเท่ากับลบสองพายนะคะ เป็นคำตอบ ซึ่งคำตอบในข้อนี้เนี่ยยังไม่ได้นำอันนี้มาใช้ เพราะว่าจากโจทย์เขาให้หาเพียงแค่ amplitude และคาบ ยังไม่ได้ให้หา range นะคะ ต่อไปข้อแปด y เท่ากับสาม cos เซตาบวกหนึ่ง เช่นเดียวกันกับ sin และเช่นเดียวกันกับรูปแบบที่แล้ว y เท่ากับ a cos bx บวก d ก็จะเป็นไปในแนวทางเดียวกันคือ amplitude เท่ากับ f a คาบเท่ากับสองพายส่วน b โดเมนเท่ากับ r และ range เท่ากับ d ลบ f a ถึง d บวก f a นะคะ เปลี่ยนจาก sin เป็น cos จะได้ว่า จากข้อนี้ y เท่ากับสาม cos เซตาบวกหนึ่ง amplitude คือตัวเลขหน้าฟังก์ชันเท่ากับ f สามเท่ากับสามนะคะ และ คาบคือสองพายส่วน b ซึ่ง b คือตัวเลขหน้ามุมนะคะ ก็จะได้เป็นสองพายส่วนหนึ่งเท่ากับสองพายนะคะ คือคำตอบ นะคะ สรุป จากข้อ ที่ หนึ่ง นี้นะคะ จะได้ว่าการหา amplitude และคาบของฟังก์ชันเนี่ย ก็เพียงดู รูปแบบของฟังก์ชันนะคะ อย่างถ้าเกิดสมมุติเป็นฟังก์ชัน y เท่ากับ a sin b theta เป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุดนะคะ จะได้ว่า amplitude เท่ากับ f a คาบเท่ากับสอง pi ส่วน b โดเมนเท่ากับ r และ range เท่ากับลบ f a ถึง f a นะคะ ไม่ว่าจะเป็น sin หรือ cos นะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นฟังก์ชันที่ซับซ้อนขึ้นมานะคะ คือ a sin bx บวก d คืออันนี้ข้อนี้คือมีบวก d เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็ยังคงเหมือนเดิมตรง amplitude คาบและโดเมน แต่จะแตกต่างกันตรง range คือมี d เพิ่มเข้ามานะคะ คือ d ลบ f a และ d บวก f a ที่มี d เพิ่มขึ้นมาเพราะว่ามีการบวก d เข้าไปณจุดณสมการฟังก์ชันนั่นเองนะคะ แล้วเมื่อทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยก็จะสามารถหาค่า amplitude และคาบของฟังก์ชันเหล่านี้ได้นะคะ โดยไม่ยากเลยนะคะ